สายพานเกียร์ขาดแล้วครับแปดหมื่นโลช่างเนกำลังจะทำการประกอบล้างทำความสะอาดครับ เกิดจากอะไรครับช่างเน
เกิดจากโซ่สายพานขาดครับ โซ่สายพานตัวประคองสายพานโซ่ขาด
ผ่าเกียร์ออกมานะครับนี่ดูครับเนี่ย
อ่าตัวประคองสายพานโซ่มัน
นี่ครับช่างเนให้ดู
ขาด ตัวนี้มันก็จะขาดเรื่อยๆนะครับ ขาดออกขาดออกจนเกียร์ไม่ไปนะครับ ตัวนี้ตัวประคอง ตัวลูกสายพานมัน
ส่วนมากรถที่ว่าเป็นเกียร์ CVT เราจะเจอประมาณกี่แสนโลที่มีอาการแบบนี้ครับช่างเน
คันนี้แปดหมื่นกิโล
คันนี้ เอช อาร์ วี นะครับ
มีปัญหานะครับแปดหมื่นกิโล
แปดหมื่น
บางคันสองแสนสามแสนก็ค่อยเปลี่ยนก็มี
อืม แต่ที่เราเจอเข้ามาในอู่ที่ว่าสภาพแบบนี้ส่วนมากจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเฉลี่ย
ประมาณแสนกิโลสองแสนกิโลประมาณนี้ครับ
ประมาณสองแสนกิโลนะครับ ช่างเนบอกครับ ตอนนี้ก็ผ่าเดี๋ยว ช่างเนประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ขอบคุณครับ